เรื่องรบกวนจิตใจ ยิ่งไปโฟกัสด้วยอาการกังวลหรือคาดหวัง มันยิ่งหนักขึ้น ไม่ว่าจะมีอะไรรบกวนจิตใจเราให้กังวลใจหรือรำคาญใจ ถ้าเรายิ่งไปโฟกัสมันในลักษณะที่มีความกังวล หรือในลักษณะคาดหวังให้มันหายไป มันก็จะยิ่งรบกวนหนักขึ้น ปัญหาภายนอกที่เข้ามากระทบใจ อาจยากและต้องใช้เวลา แต่จิตไม่จำเป็นต้องหลงถลำหล่นลงไปแช่น้ำกรำดำปีด้วยอาการยึดมั่นเหนียวแน่นอย่างไร้สติ วิธีที่จะกรองจิตให้บริสุทธิ์มากขึ้น คือแค่สังเกตเฉยๆว่า ขณะนี้เรากำลังโฟกัสด้วยอาการกังวล หรือด้วยอาการคาดหวังไหม ถ้าเห็นแม้แต่นิดเดียวว่ามีความคาดหวังเคลือบอยู่ นั่นแหละบอกตัวเองเลยว่า เป็นการโฟกัสเพื่อให้อาหารหล่อเลี้ยงอาการผิดปกติของจิต จิตที่ฉลาดคือจิตที่สามารถเห็นความต่าง ฝึกสังเกตดูว่า ตอนที่โฟกัสแบบมีอาการกังวล แบบมีความคาดหวัง แบบมีความฟุ้งซ่าน อาการของใจมันจะเพ่งๆเข้าไป บีบๆเข้าไป หนักๆหน่วงๆเข้าไป แต่พอรู้สึกว่าเฉยๆ ไม่คาดหวัง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดอะไร ไม่กังวลอะไร ใจจะเดินเรียบ มีความนิ่ง มีความปล่อย มีความเบา สังเกตอย่างนี้ เห็นความต่างอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ ในที่สุดจะเกิดความฉลาดทางจิต การเจริญสติจะเปลี่ยนให้เรากลายเป็นอีกคนได้เลย